นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ กราบนมัสการขอโอกาส แด่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงพ่อใหญ่ กราบขอโอกาสแด่พระเถรานุเถระคณะสงฆ์ด้วยความเคารพทุกรูปทุกท่าน เจริญพรญาติโยมทุกคน ต่อไปนั่งให้สบาย พากันนั่งภาวนา นั่งภาวนาให้สบายนะ พากันภาวนาบุญกุศล ส่งให้พ่อเยาว์ พร้อมกับฟังธรรมโอวาทองค์หลวงพ่อ เราทุกคนเนี่ยที่เกิดมา เราต้องพากันปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เธอทั้งหลายจงพากันมาประพฤติพรหมจรรย์เถิด ซึ่งพรหมจรรย์เนี่ย ก็หมายถึงชีวิตที่มีธรรมะ ชีวิตที่มีแต่ความไม่เห็นแก่ตัว เราทุกคนเนี่ยจะไปทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้ เราต้องพากันปฏิบัติธรรม ฝึกจิตฝึกใจของเรา ให้มีความเห็นมีความเข้าใจ มีการปฏิบัติที่มันถูกต้องถูกทาง และมีความสุข ในการเสียสละ ในการดำเนินชีวิตของเรานี่ ถ้าเราปฏิบัติไปอย่างนี้ มันก็จะเป็นกระแสแห่งพระนิพพาน มันเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา มันมีทั้งความรู้แล้วก็มีทั้งภาคปฏิบัติไปพร้อมๆกันในปัจจุบัน มันเป็นอาหารทั้งอาหารกายแล้วก็อาหารใจ เรามีความเห็นมีความเข้าใจ และมีความสุขในการปฏิบัติ เมื่อเรามีความสุขแล้วเราก็ไม่หลงในความสุขอีก มันก็จะเกิดปัญญา ความสุขเนี่ยมันเกิดกับเราเนี่ย เป็นทั้งอาหารใจ แล้วก็เป็นทั้งแบบฝึกหัดให้มันเกิดปัญญา เราต้องเข้มแข็ง ไม่ติดในความสุขนั้นๆ พระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าเมื่อเรามีความสุข เราก็ต้องมาเสียสละ มันถึงจะมีปัญญา เมื่อมีปัญญามันก็ต้องเสียสละถึงจะมีความสุข ปัญญาความสุขไปคู่กันนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน คนฉลาดไม่เสียสละไม่มีความสุข คนมีความสุข ไม่ฉลาดไม่มีปัญญา ก็รักษาความสุขมันไม่ได้ติดสุขอีก เมื่อมีความเห็นมีความเข้าใจถูกต้องและมีความสุขในการปฏิบัติเนี่ย มันจะเป็นวงจรชีวิตมันจะไปอย่างนี้ วงจรชีวิตที่มันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเราต้องพากันปฏิบัติธรรม ประพฤติพรหมจรรย์ เริ่มต้นจากใจ ใจของเรามันต้องมีปัญญานะต้องพัฒนาให้มันเกิดปัญญา เพราะว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังอนัตตา เราต้องมีปัญญานะเราถึงจะมีความสุข และสิ่งเหล่านี้มันเป็นเวทีเป็นสนามให้เราฝึกปฏิบัติ ให้เราพัฒนาจิตใจของเรา ชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตที่ต้องปฏิบัติธรรมตลอดกาลตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืน มันเป็นวิถีชีวิตนะในชีวิตประจำวันเลย การดำเนินชีวิตทุกอย่างมันคือการปฏิบัติธรรมนั่นเอง พระเจ้าให้เราทุกคนเข้าใจนะว่าความคิด ก็คือการปฏิบัติธรรมคำพูดก็เป็นการปฏิบัติธรรมการกระทำทุกอย่างเป็นการปฏิบัติธรรม มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อริยมรรคมีองค์8ที่มีในชีวิตประจำวันนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม ทั้งวันทั้งคืน ทำมันทั้งวันทั้งคืนมันจะไม่เครียดหรือ มันจะไม่เป็นบ้าเลย ที่มันเครียดที่เป็นบ้านะครับเพราะมันทำไม่ถูกทาง ปฏิบัติทั้งวันทั้งคืนเนี่ยไม่เครียดไม่บ้าหรอก ถ้าเราทำด้วยความปล่อยวาง มีความสุข ปล่อยวาง มันมีทั้งศีลสมาธิปัญญา มันไม่เครียดไม่เป็นบ้า ถ้าเราปล่อยวางด้วยปัญญามันจะเครียดได้ยังไง ที่มันเครียดก็เพราะมันจะเอามันไม่ได้วาง มันไม่ได้ปล่อย จะเอาอย่างนั้นอย่างนี้เอานั่นเอานี่มันจะเอามรรคผลนิพพานมันจะเอาบุญ มันจะเอา ความสุขนี่ เอาสบาย นะจะเอาก็เลยเครียดเนี่ยใครไม่ให้ใครขัดใจมันก็เครียด มันเครียดเพราะกิเลสเจ้าของนะ เขาให้ทำดีปฏิบัติดี เพื่อละเพื่อวาง นี่จะไปเอาอีก คนเรามันจะไปเอาอะไร เพราะทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่ให้เอาได้หรอก ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปทั้งนั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งนั้น ที่มันจะเอาน่ะนะพอกิเลสเห็นแก่ตัว ติดในความสุขนี่ เราต้องมาเพิ่มปัญญาให้ตัวเราเองนะ ต้องรู้จักเรียนรู้ความสุข มันเป็นอนิจจัง สัมมาสมาธิของเรามันต้องแข็งแรง มันต้องปล่อยต้องวางทางจิตใจ ถ้าเรามาติดในความสุขมันก็ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้านะ มันเป็นได้แค่จอมยุทธ นะคุณจะเก่งสมาธิเนี่ยคุณก็เป็นได้แค่จอมยุทธนะแต่ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า ชีวิตของเรา มันจะมีแต่ความสุขความดับทุกข์ ที่ประกอบด้วยปัญญา ขบวนการวิถีชีวิตมันต้องเป็นไปแบบนี้ถึงจะเป็นพระอริยเจ้านะ อริยมรรคมีองค์8เนี่ยเราต้องเอามาใช้ให้มันเต็มที่ ในการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่บวชพระหรือประชาชนก็ตาม ส่วนใหญ่ก็จะขี้เกียจขี้คร้านขี้เกียจตัวกันหน่อย ทุกคนก็พากันรู้จักตัวเองนะ ไอ้ตัวเราเนี่ยมันขี้เกียจมากไหม นะ คนขี้เกียจเนี่ยคือคนไม่มีศีลนะ ศีลเนี่ยเป็นภาคปฏิบัติ เราจะไปเอาศีลอย่างเดียวก็ไม่ได้เอาสมาธิอย่างเดียวก็ไม่ได้ เอาปัญญาอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันต้องไปพร้อมๆกัน หลายคนเกิดมาก็ ปฏิบัติก็อยากได้ โสดาบันอยากเป็นพระอริยเจ้า มันจะเป็นได้มันก็ต้องมีความเห็นความเข้าใจปฏิบัติให้มันถูกต้องถูกทาง ทำใจอยู่ปัจจุบัน ปล่อยวาง มีตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นเครื่องมือให้เรามาปฏิบัติธรรมสร้างปัญญา เราเอาศีลสมาธิปัญญามาใช้ในปัจจุบัน อย่าไปหลงงมงาย ส่วนใหญ่แล้วก็หลงงมงายเห็นแก่ตัว คิดแต่จะเอานู่นเอานี่เอาพระนิพพาน มันก็มีแต่สนองความเห็นแก่ตัว ปฏิบัติด้วยกิเลสพาทำ เราจะมาเอาสมาธิเป็นนิพพานก็ไม่ได้ มันเป็นแค่ทางเดินทางผ่านไม่ใช่จุดมุ่งหมาย คนเรานี่มันก็มีเป็นโรคประสาทกันพอสมควรกันอยู่แล้ว เชื้อบ้ามีกันทุกคนนะ เวลาทำอะไรควบคุมตัวเองไม่ได้กิเลสขึ้นนะเชื้อบ้ามันมาแล้ว เชื้อบ้าก็มีพอสมควรยังจะมาเพิ่มเอานู่นเอานี่อีก ปฏิบัติธรรมเขาไม่ได้ทำเพื่อเอานะทำเพื่อละเพื่อวางเพื่อปล่อย เพื่อเสียสละ เราทุกคนต้องทำความเข้าใจทำความเห็นให้มันถูก ปฏิบัติมันจะได้ถูกกินยาให้มันถูกโรคหน่อย พระพุทธเจ้าท่านก็เมตตาบอกทางให้เราทำ ชี้ทางให้เราเดิน แต่ตอนเดินต้องเดินเองนะ ท่านทำได้เพียงแค่บอกทาง ชี้ทางให้กำลังใจ แต่คนเดินทางต้องเป็นตัวเรา ไม่มีใครมาหายใจแทนเราได้ ไม่มีใครจะมาสร้างเหตุปัจจัยแทนเราได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจกัน นะฮะ คิดว่าปล่อยวางเนี่ยไม่เอาอะไร นอนตื่นสายๆศีลห้าก็ไม่เอาศีลแปดก็ไม่เอา ศีลเณรศีลพระก็ไม่เอา มันก็เลยว่างไม่มีอะไรไม่มีภาคปฏิบัติสิ จะมาปล่อยวางแต่สิ่งที่เราไม่ชอบนะอันไหนไม่ชอบก็ปล่อยวางอันไหนมันปล่อยทิ้งนะ ขอให้ปล่อยวางความขี้เกียจขี้ค้านต่างหาก นะไม่ใช่ปล่อยวางไม่ทำอะไร ขอให้ปล่อยวางไอ้ขี้เกียจที่ไม่อยากทำต่างหาก ให้เรามาปฏิบัติมาฝืนมาฝึกจิตใจฝึกฝืนกิเลสด้วยอย่างมีความสุข ทำอย่างมีความสุขให้เป็น ปฏิบัติอย่างมีความสุข เรามาปฏิบัติของเราพัฒนาตัวเรา ให้มีความสุขในการรักษาศีลในการทำข้อวัดปฏิบัติทำกิจวัตร พากัน ปฏิบัติด้วยการปล่อยวางอย่างมีความสุขและถูกต้อง ถ้าปล่อยวางไม่ถูกนะมันใช้ไม่ได้ นะ ทำวัดสวดมนต์ก็ไม่ทำ เดินจงกรมนั่งสมาธิก็ไม่เดิน อันนี้ไม่ถูกต้องนะ เราต้องมีความสุขในการ ปฏิบัติธรรมอย่าเป็นคนขี้เกียจขี้ค้านเห็นแก่ตัว พระบางองค์ก็คิดในใจว่า เราบวชมาแล้วเราไม่ต้องเป็นพระก่อสร้างไม่ต้องเป็นพระนักพัฒนาเนี่ยมันจะได้ไหม ได้ไม่มีปัญหา ให้มีความสุขในการรักษาศีลในการนั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์ทำกิจวัตรทำความสะอาดวัด ทำอย่างนี้แหละ เน้นจิตเน้นใจของเรานี่นะให้มันสะอาดไป เสียสละไม่เห็นแก่ตัวไป มันถึงจะเป็นพระอริยเจ้าได้ ศาสนาเจริญเนี่ยไม่ใช่วัตถุเจริญ ไม่ใช่วัดวาภายนอก แต่มันอยู่ที่ว่าพระได้เป็นพระอริยเจ้าเยอะ ประชาชนได้เป็นพระอริยเจ้าเยอะมีคุณธรรมในใจสูงๆกัน ข้อวัดข้อปฏิบัติมันต้องเต็มที่นะ โดยการมีความเห็นความเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติให้มันถูกต้องถูกทางในครั้งพุทธกาลนะพระที่ก่อก็สร้างนะ ก็มีแต่พระอรหันต์กันทั้งนั้นเนี่ย เพราะว่าท่านหมดภาระหน้าที่ในการขัดเกลาจิตใจแล้ว เรารักษาศีล ทำวัดสวดมนต์นี่แหละคือการก่อสร้าง สร้างคุณธรรมในจิตใจ มันเป็นการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่สร้างจิตสร้างใจยิ่งกว่าวัตถุวิหารลานเจดีย์ ทุกท่านทุกคนต้องมีจิตสำนึก ว่าวันนี้เราได้เสียสละอะไรบ้าง รับผิดชอบอะไรบ้าง วันนี้เรามีศีลดีไหมสมาธิดีไหมปัญญาดีไหม ได้ปล่อยได้วางนะทิ้งของไม่ดีในใจออกไปบ้างหรือยัง อันนี้คือการก่อสร้างสร้างจิตสร้างใจที่ยิ่งใหญ่ เราคิดดีทำดีปฏิบัติดี จิตใจเรามันจะเบิกบานขึ้นเรื่อยๆเอง ทำเหตุดีผลมันก็ต้องดี ธรรมะ มันจะเกิดขึ้นกับเราเรื่อยๆ ตลอดเวลา บุญกุศล ที่หลวงพ่อใหญ่ คณะสงฆ์ ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านทุกคน ที่ได้มาร่วมรวมกันบำเพ็ญบุญกุศล ในค่ำคืนนี้เป็น กรณีพิเศษ อุทิศให้ส่งให้ คุณพ่อพเยาว์ชุ่มปก ขอเชิญ คุณพ่อพเยาว์ชุ่มปก จงมารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ทุกท่านทุกคน ได้บำเพ็ญอุทิศให้ในครั้งนี้ เป็นพลังบุญ นำดวงจิตวิญญาณไปสู่สวรรค์มรรคผลพระนิพพานณโอกาสนี้ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ